สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้พิษณุโลกม่วนกรุ๊ปม่วนกรุ๊ปนะครับจบลงไปแล้วอย่างสวยงามครับกับมินิคอนเสิร์ตน้องลีโออธิปถือได้ว่าเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตแบบเต็มตัวของน้องลีโอครั้งแรกสำหรับการเดินสายของศิลปินนะครับได้รับความอบอุ่นจากพี่น้องแม่ๆพิษณุโลกอย่างมากมายถ้าใครได้ดูการไลฟ์สดของน้องนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตงานรุ่งเรืองการเกษตรน้องลีโอไม่ลืมที่จะขอบคุณในความรักความเมตตาความมีน้ำใจของ เอฟ ซี แฟนคลับและแม่ๆทุกๆท่านที่ไปให้กำลังใจทางด้านหน้าเวทีและทางหน้าจอนะครับน้องมีโพสต์ขอบคุณดังนี้นะครับขอบคุณเจ้าภาพที่จ้างงานน้องขอบคุณมาลัยออนไลน์ทั้งประเทศและต่างประเทศขอบคุณทีมแอดมินแม่ๆที่มาหน้างานขอบคุณแม่เดือนพี่โบพี่ซันขอบคุณแม่แม่พิษณุโลกแม่แม่จังหวัดใกล้เคียงขอบคุณคุณตาจากนครสวรรค์เจ็บขาแต่ก็มาหาหลานขอบคุณทุกๆคนครับแฮชแท็กขอบคุณบ้านรักลีโอเดินทางปลอดภัยนะครับน้องยังมีภาพความประทับใจมาให้ชมด้วยนะครับก็ถือว่าน้องทำงานนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับน่ารักเลยทีเดียวก็ขอให้น้องลีโอเจริญก้าวหน้าในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆอาชีพที่ทำอยู่นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยแล้วพบกับน้องในเทศกาลเที่ยวงานวัดที่แฟชั่นไอแลนด์ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับส่วนในวันนี้น้องมีอัดรายการไมค์หมดหนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ